ท็อป จรณโพสต์ภาพจับมือคุณแม่ อัปเดตอาการป่วยหลังเครียดข่าวจนวูบ หลังจากพระเอกคนดังครับอย่างท็อป จรณ โสรัตน์โพสต์ภาพหน้าห้องฉุกเฉินครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า แม่สู้ๆนะ เข้มแข็งนะแม่ ที่ผ่านมาเราอดทนมาตลอด ต่อไปนี้ท็อปจะไม่ใจดีแล้ว ใครที่ทำอะไรไว้ต้องรับผลกรรมนั้นท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนดาราและแฟนคลับที่ส่งมากันอย่างล้นหลามครับ โดยเมื่อวานนี้ครับท็อป จรณนั้นได้ออกมาชี้แจงผ่าน ไอ จี ส่วนตัวถึงข่าวเท็จดังกล่าว ยืนยันเอาผิดเพจต้นตอถึงที่สุด พร้อมขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ล่าสุดนั้นพระเอกหนุ่มยังได้โพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพจับมือคุณแม่ ก่อนจะอัปเดตอาการป่วยให้ทราบด้วยว่า กราบขอบพระคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงครับ ตอนนี้คุณแม่ปลอดภัยดีแล้วครับ แต่อีกหนึ่งข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ